สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกันกับรายการเด็กติดดาว รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาดูความสามารถของน้องๆ ที่กล้าโชว์ กล้าแสดง กล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนชากนอกกันค่ะ ซึ่งที่นี่น้องๆเขามีความสามารถในการทำขนมไทย จะเป็นอย่างไรกันนั้น อย่ารอช้า ไปตามหาน้องๆคนเก่งกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณชยาพรชูชัยวัฒนศักดิ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ เพราะว่าทางบ้านได้ประกอบอาชีพขายขนมไทยค่ะ หนูก็เลยชอบค่ะ ก็มีง่ายค่ะ ก็เป็นบางอย่างค่ะที่ง่าย ถ้าขนมกล้วยก็หั่นกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับส่วนประกอบอย่างอื่นนะคะ ให้มันเข้ากัน ก็เรื่องกล้วยนั้นก็เอากล้วยน้ำว้าที่สุกงอมมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆบางๆค่ะ แล้วก็เอามาเข้าเอ่อมาคนกับส่วนประกอบให้มันเข้ากันนะคะ ก็เอ่อชุมนุมก็จะมีทุกวันอังคารตอนคาบที่สี่ค่ะ คาบแรกของตอนบ่าย มีความหอมอร่อยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นชอบอะไรก็ลองมาทำขนมไทยดูค่ะ เผื่อจะชอบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรนินทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ค่ะ ก็ยายของหนูได้ทำขนมมาตั้งแต่เล็ก หนูจึงชอบทำขนมไทยเพราะมันมีกลิ่นหอมหวาน น่ารับประทานค่ะ ก็จะมีเป็นชุมนุมแต่ละชุมนุมอะค่ะ จะเป็น หนึ่งชั่วโมงของแต่ละชุมนุมอะค่ะ ก็มีความง่ายตรงการที่เรามีความสนุกแล้วมีการผสม การทำอะไรต่างๆค่ะ ก็จะมีการช่วยกันการบอกกันนะคะ ก็ในการทำเราก็จะนำกล้วยน้ำว้านะคะที่แก่ๆมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วผสมกับส่วนผสมต่างๆค่ะ ก็จะสอนให้เรารู้จักการหั่นการผสมการชั่งอะค่ะ ก็อยากให้รู้จักกับขนมไทยนะคะ อยากให้ลองอยากให้มาลองทำขนมมั่งค่ะ จะได้รู้ว่าขนมไทยนั้นมี ประโยชน์มากมายและมีรสชาติที่หอมหวานอร่อยน่ากินขนาดไหนค่ะ
เห็นความใส่ใจในการทำขนมแต่ละขั้นตอนแล้ว ช่างมีความละเอียดละอ่อน ใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ น้องๆแต่ละคนดูมีความคล่องแคล่ว และยิ้มแย้มในการได้ทำขนมไทย เห็นแล้วน่าชื่นชมจริงๆค่ะ แต่น้องจะทำอย่างไรกันนั้น มีสูตรอย่างไร ต้องถามครูผู้ให้ความรู้วิชาในการทำขนมไทยกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุทัยรัตน์นาคุณนะคะ เป็นครูผู้ผู้ฝึกสอนกิจกรรมขนมไทยนะคะ ร่วมกับคุณครูอีกท่านหนึ่งคือคุณครูช่อลดามุกดาหารนะคะ กิจกรรมขนมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่กิจกรรมของชุมนุม To be Number One นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราเนี่ย จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับ นโยบายมาตรฐานของการศึกษานะคะ ด้าน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ แล้วก็ยังตอบสนองนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชลบุรีนะคะ ในเรื่องการศึกษาเพื่อมีงานทำและยังสอดคล้องกับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยนะคะ กิจกรรมขนมไทยของเรานะคะณตอนนี้ที่เรา สอนนักเรียนทำนะคะจะมีอยู่ จะมีขนมอยู่สองชนิดนะคะนั่นก็คือขนมกล้วยแล้วก็ขนมมันสำปะหลังนะคะสาเหตุที่เราสอนอการทำขนมกล้วยกับขนมมันสำปะหลังนะคะเพราะว่า วัตถุดิบที่ใช้ทำเนี่ยหาง่ายมีอยู่ตามท้องถิ่นนะคะวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะและที่สำคัญระยะเวลาที่ใช้ก็ไม่ได้นานเกินไปนะคะ แล้วก็ในฐานะที่ดิฉันนะคะเป็นครูเพื่อฝึกสอนการทำขนมไทยเนี่ยอยากขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะผอ.นิภาวรรณสุวรรณน้อยซึ่งท่านเนี่ยได้ให้การสนับสนุน ในกิจกรรมของเราทุกครั้งรวมทั้งเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้ไปแสดงความสามารถนะคะอย่างเช่นล่าสุดที่ผ่านมาก็คือการไปจัดบูธสาธิตการทำขนมกล้วยกับขนมมันสำปะหลังที่โรงเรียนเซนต์ปอนคอนแวนต์นะคะ ตอนแรกเราไปแล้วก็แบบตื่นเต้นเพราะเนี่ยเป็นครั้งแรกของอ่าของรุ่นที่ฝึกปีนี้นะคะที่พาออกงานแล้วก็ไม่มีรุ่นพี่ป หก ปีที่แล้วเลยนะคะก็เป็นเด็กใหม่หมดเลยพอไปถึง เด็กเขาก็ตื่นเต้นแต่เขาก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ที่ไปน่ะครูไม่ได้อยู่เลยนะคะครูต้องขึ้นไปฟังว่าอ่า To be number one ของเราเนี่ยที่เป็นชุมนุมเนี่ย เป็นอะไรยังไงแล้วปล่อยให้เด็กจัดการเองทุกอย่างนะคะพอลงมาเนี่ยเอ๊ะเราก็สงสัยเด็กเราจะทำยังไงจะอยู่ได้ไหมเพราะว่ามีโรงเรียนหลายโรงเรียนมากนะคะที่ไปจัดนิทรรศการ แต่ปรากฏว่าพอเราลงไปถึงขนมที่เรานำไปแสดงนะคะไปให้ดูแล้วก็ที่เตรียมไปนึ่งไปอะไรหมดเกลี้ยงทุกอย่างแล้วเราถามเลยค่ะว่า หนูกินหมดเลยลูก เด็กตอบด้วยความภาคภูมิใจครูค่ะหนูไม่ได้กินสักชิ้นเลยค่ะขนาดเก็บไว้กินพี่เขายังขอซื้อเลยเขาพูดอย่างเงี้ยไอ้จริงเหรออร่อยจริงเหรอเขาก็พูดให้เราฟังอร่อยค่ะพี่เขาเนี่ยซื้อห้าถุงหกถุงเลยนะคะคุณครูเงี้ยซื้อจนทำไม่ทันจนมันหมดแล้วที่สำคัญเขาบอกว่า นอกจากพี่เขาจะมาซื้อละบูธอื่นๆเนี่ยยังมานั่งกับพวกหนูค่ะมาให้หนูสอนการทำขนมเขาพูดด้วยความภาคภูมิใจเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะอยากฝากนะคะเด็กๆทุกคน ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบหรือว่าสนใจกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษนะคะให้ลองพิจารณาการทำขนมไทยนะคะครูเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมนี้ ให้เด็กได้เรียนรู้นะคะการทำขนมไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะคะขอเพียงเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นและรักที่จะทำครูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งขนมไทยเนี่ยก็ถือเป็นเอกเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยนะคะมันจะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากถ้าเด็กๆหรือว่าเยาวชนของเราเนี่ยทำขนมไทยเป็นขอบคุณค่ะ
ขนมไทยที่น้องๆทำได้ออกมาหน้าตาสีสันสดใสน่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยนะคะซึ่งขนมไทยก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านานและน้องๆที่โรงเรียนชากนอกแห่งนี้ได้ทำออกมาอย่างยอดเยี่ยมเห็นแล้วน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวค่ะไปพูดคุยกับทางผอ.โรงเรียนชากนอกกันดีกว่าค่ะว่ามีแนวทางการส่งเสริมการทำขนมไทยอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิภาวรรณสุวรรณน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชากนอก การฝึกให้นักเรียนได้ทำขนมไทยนี้สืบเนื่องมาจากการที่โรงเรียนบ้านชากนอก ได้จัดทำพันธสัญญากับโรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์ ในเรื่องของชุมนุม To be Number One ซึ่ง ตรงกับพระดำริของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ซึ่ง ท่านมีพระดำริเพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ ในการทำกิจกรรมชุมนุมขนมไทยนี้เราจะให้เด็กเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจ ซึ่งเรามีกิจกรรมหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมร้องเล่นเต้นรำ ส่วนกิจกรรมขนมไทยนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งเด็กมีความสนใจมากนะคะ และกิจกรรมนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งตรงกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นการปลูกฝังให้เด็กรู้จักการใช้ความคิด การมีสมาธิ การฝึกทักษะ และได้ออกกำลังกาย และยังต่อเนื่องไปเกี่ยวกับ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ในเมื่อเด็กมีมีสมาธิจดจ่ออยู่กับทางนี้ เขาก็จะเป็นคนที่มี มีความฝักใฝ่ในเรื่องนี้จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และณขณะนี้โรงเรียนของเราก็ยังพยายามผลักดันให้เด็กนั้นสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โดยขณะนี้เรา สามารถไปร่วมกิจกรรมกับ ทางโรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์นะคะ แล้วก็ จะต่อยอดให้เด็กเขา นำไปประกอบอาชีพ ข้างหน้าต่อไปเมื่อเขามีความชำนาญมากขึ้น โดยขณะนี้เรา ก็จะนำไป ใช้ในการเยี่ยมหรือว่านำไปให้ฝากผู้มีอุปการะคุณกับทางโรงเรียนของเราค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมเด็กของเรา ถ้า ท่านผู้ชมที่ชมรายการเด็กติดดาวอยู่ขณะนี้ ถ้าจะสั่ง ผลิตภัณฑ์ของเราในการจัดเลี้ยงจัดประชุมสัมมนาเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง หก สอง หนึ่ง สี่ ค่ะ โดยจะมีคุณครูอุทัยรัตน์นาคูณเป็นผู้รับผิดชอบในกิจกรรมนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ย ที่ดูรายการอยู่ อยากที่จะทำขนมไทยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ขนมไทยของเราให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เห็นความตั้งใจของน้องๆ ที่รักการทำขนมไทยแล้ว ต้องขอชื่นชม น้องๆ โรงเรียนชากนอกแห่งนี้นะคะ ขอให้เราตั้งใจทำสิ่งที่ใช่ และพยายามฝึกฝน เชื่อว่าทุกคนต้องไปถึงฝันที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเด็กติดดาวของเราแล้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านชากนอก ชุมนุม To Be Number One กิจกรรมขนมไทย ขอเป็นเด็กติดดาว